ก็พยายามปฏิบัติ ให้มากกระทำให้มากเจริญให้มาก ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าเราเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถเอา ความเพียรทางใจขอให้เหมือนเดิม พยายามละพยายามทิ้ง ภพทิ้งชาติให้ไว มีกำลังที่จะรู้ลม พอใจสร้างฉันทะความพอใจ ที่จะรู้ลมหายใจ ตั้งความเพียรเพื่อจะรู้ลมหายใจ พยายามมีใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจ พยายามใคร่ครวญ ในลมหายใจว่าลมหายใจเป็นอย่างไร เป็นธาตุตามธรรมชาติ มีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา